สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเชียทาโร่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาทำคลิปวิดีโอนะคะในหัวข้อ คนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ อันนี้ก็มอบให้กับคนที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะรู้ว่าคนที่คุณดีลอยู่ คนที่คุณคุยอยู่คบอยู่เนี่ย เขาคิดถึงคุณไหมในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ เริ่มจากกองที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เรื่องราวนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่กองที่หนึ่ง คนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ The World นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือถ้าไม่ได้อยู่ต่างชาตินะคะ ไม่ใช่คนต่างชาติก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันออกไปนะคะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ต่าง ต่างอำเภอต่างจังหวัดอะไรแบบประมาณนี้นะคะเอ่อ Emperor นะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็น น่าจะคุยอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่กว่า โตกว่า หน้าที่การงานมั่นคง แต่ว่าคนคนนี้อาจจะหยิ่งนิดนึงนะคะ มีอีโก้สูงนะคะ Hangman อืม ความสัมพันธ์ของคุณสองคนตอนนี้กำลังถูกแขวนเอาไว้หรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์หยุดนิ่ง หยุดชะงักนะคะ อยู่ห่างกันอยู่ในตอนนี้ไม่ได้คุยกันนะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งจะตัดสินใจนะคะ ที่จะเลิกลากัน ยุติความสัมพันธ์ หรือบางคนอาจจะแค่หยุดพักนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์อาจจะถอยออกมานะคะ เพื่ออยู่กับตัวเองอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง Eight of Pentacles ตัวเขาเองณตอนนี้ก็อาจจะโฟกัสอยู่กับการทำงานนะคะ โฟกัสในเรื่องของการหาเงินนะคะ สร้างงานสร้างเงินอยู่ในช่วงเวลานี้ เพราะว่าตอนนี้การงานของเขาค่อนข้างที่จะดีนะคะ รุ่งมากๆ ประสบความสำเร็จมากนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ ที่หนึ่งนะคะ Eight of Pentacles มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบ อินอยู่กับงานแล้วก็เงินของเขาอะค่ะ ในกับคุณอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ นึกถึงสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่อีโก้สูงมากๆ ถ้าเกิดคุณสองคนตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาของการพักเบรกในความสัมพันธ์ ตอนนี้คือเขาก็ อาจจะไม่ได้สนใจคุณนะคะ อาจจะไปสนใจแต่ แต่งานแล้วก็เงินของเขานะคะ Devil นะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วเขาก็ยังมีคุณอยู่ นะคะ ยังคงตัดคุณไม่ขาด ยังคงคิดถึงนึกถึงอยู่ แต่ว่าในตอนนี้เขาขอโฟกัสในเรื่องของการทำงานก่อนนะคะ Two of Swords Chariot นะคะ Queen เอ้ย King นะคะ King of Wands Eight of Swords อืม แม่หมอเปิดไพ่เกินมาหนึ่งใบนะคะ เป็น Nine of Cups นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่งนะคะ คุณสองคนนะคะ หลายคู่หลายคนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการเลิกลานะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการห่าง ถอยห่างในความสัมพันธ์ แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะดีลอยู่กับคนต่างชาตินะคะ อ่า เป็นรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็คนคนนั้นของคุณก็เป็นคนที่ เจ้าชู้ เจ้าชู้มากๆ แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ ที่ ที่โตนะคะ เป็นผู้ใหญ่ มีเสน่ห์ เจ้าชู้ แล้วก็เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีมากๆนะคะ เป็นคนที่แบบ อ่า ยอมหักไม่ยอมงออะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม ในตอนนี้คนที่ มีการเลิกกัน มีการห่างกันอยู่ ถามว่าเขาคิดถึงไหม อ่า เขาโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่าที่จะคิดถึงคุณ แต่ว่าเขายังคงมีคุณอยู่ในใจไหม แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขายังคงมีคุณอยู่ในใจ เขายังคงตัดคุณไม่ขาด แต่แค่เขาไม่ได้สนใจคุณในช่วงเวลานี้ เขาอาจจะไปสนใจอย่างอื่น ไปทำอย่างอื่นนะคะ ไปทำงาน ไปหาเงิน หรืออาจจะมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาหาเขา มีช้อยให้เลือกอยู่ในช่วงเวลานี้ ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึง แต่ไม่ทำอะไรแน่นอน ขอนิ่งๆ ขออยู่เฉยๆ ขอโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ ไม่โฟกัสเรื่องของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ อาจจะด้วยความที่ เขามีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ เขาเลยไม่ค่อยได้สนใจคุณนั่นเองนะคะ เอ่อ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคุณอยู่ในใจ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ลืมคุณ แต่ เขาก็ น่าจะเลือกเส้นทาง ใหม่ๆของเขา น่าจะเลือก ความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณสองคนน่าจะตัดสินใจที่จะเลิกกันนะคะ เพราะว่า Eight of Swords ขึ้น Hangman ขึ้น คุณสองคนนะคะ ตัดสินใจที่จะจบความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ตัวเขาก็อาจจะเคารพในการตัดสินใจของคุณก็ได้ ถ้าเกิดจะให้เขาง้อ เขาก็คงไม่ง้อคุณแน่นอนนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ เอ่อ รักศักดิ์ศรีในตัวเองหยิ่งมากนะคะ ยังไงก็ไม่ยอมเป็นฝ่ายที่จะง้อคุณหรือขอโทษคุณหรือเป็นฝ่ายติดต่อมาหาคุณต่อให้คิดถึงแค่ไหนก็ ไม่ ไม่ ไม่ยอมง้ออะ ไม่ยอมติดต่อแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เขา ตัวเขาเองเขาอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาด้วยในช่วงเวลานี้ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนเสน่ห์ เป็นคนที่ เจ้าชู้ แล้วก็เป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดี ซึ่งใครๆก็อยากได้นะคะ คนคนนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กอง กองที่หนึ่ง เอาเป็นว่า เขาคิดถึงคุณไหม อืม เขายังไม่ลืมคุณ ยังคงตัดคุณไม่ขาด แต่ตอนนี้เขาขอโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การหาเงิน โฟกัสที่งานกับเงินเท่านั้น แล้วก็ อ่า อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาด้วยในช่วงเวลานี้ คือเขาเลย ไม่สนใจคุณในตอนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มันได้จบลงไปแล้ว มันได้ตายลงไปแล้ว มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะมาโฟกัสเรื่องของคุณ สู้เขา เอาเวลาเอาชีวิตของเขาไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ยังไงก็แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ เอ่อ มีปัญหานะคะ เลิกลากันแต่ยังรอเขายังใส่ใจเขายังคงสนใจเขายังคงอยากให้เขากลับมาแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้กลับมาใน ในตอนนี้นะคะ หรือถ้าเกิดคนที่ เอ่อ คุยคุยกันอยู่นะคะ คบกันอยู่ไม่ได้เลิกลากัน แต่ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะแลดูห่างเหินกันออกไปในช่วงเวลานี้ อาจจะด้วยความที่คุณสองคนทะเลาะกันนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้คุยกันในช่วงนี้ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม ก็คิดถึงแหละ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ ไม่อยากจะง้อคุณในตอนนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณสองคนยังไม่ได้เลิกกันนะคะ ก็ให้เวลาเขาหน่อยละกันนะคะ อ่า อย่าเพิ่งไปเร่งรีบเขา ถ้าเกิดเขาไม่ง้อคุณก็ง้อเขาก่อนก็ได้นะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สองกัน ว่าเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ Nine of Wands นะคะ อืม แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่ว่าทุกๆครั้งนะคะที่เขาคิดถึงคุณ เขาก็รู้สึกว่าผิดหวังนะคะ เขาก็รู้สึกเจ็บ เขาก็รู้สึกเสียใจ คุณสองคนอาจจะทะเลาะกันอยู่ก็ได้ในตอนนี้นะคะ คือแบบ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการแบบ อืม ทะเลาะกันมีปัญหากัน แล้วในทุกๆครั้งที่เขานึกถึงคุณน่ะ เขาก็ เขาก็เจ็บนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง Ten of Wands นะคะ จริงๆเขาคิดถึงคุณมากนะคะ เหมือนเขาแบกอะไรอยู่ เหมือนเขามีอะไรอยู่ในใจ อ่า มันจุกอยู่ในอก มันแน่นอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแน่นอก คิดถึง แต่ทุกๆครั้งที่คิดถึง แต่ทำไม ทำไมนะคะ คิดถึงคุณเมื่อไหร่ เขาก็เสียใจเมื่อนั้น มันมีอะไรที่กระทบจิตใจเขา คุณสองคนน่าจะ คุณน่าจะเป็นฝ่ายทำให้เขา เสียใจหรือเปล่า หักอกเขาหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ สองนะคะ The World นะคะ The World เกิดขึ้น บางคนอาจจะมี อ่า เป็นรักระยะทางนะคะ เป็นรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณสองคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาต่างจังหวัดต่างอำเภออะไรประมาณนี้ เป็นรักที่ต้อง ใช้ระยะ ต้องมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ต้องเดินทางมาหากันอะไรประมาณนี้ Six of Swords อืม คิดว่านะคะ คุณสองคนน่าจะ ทะเลาะกันอยู่ในช่วงเวลานี้ หรือตัดสินใจที่จะ move on นะคะ เขาตัดสินใจที่จะ move on หรือคุณตัดสินใจที่จะ move on ตัดสินใจที่จะจบเรื่องราวของความสัมพันธ์ หรืออาจจะขอแค่ถอยห่างในความสัมพันธ์ออกมาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เอ่อ Knight of Pentacles นะคะ Four of Swords Nine of Wands นะคะ Eight of Swords The Moon นะคะ Five of Swords สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณสองคนน่าจะมีประเด็นนะคะ มีประเด็นมีปัญหาแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาของการ ห่างกันอยู่ในตอนนี้เหมือนตัดสินใจที่จะต่างฝ่ายต่าง มีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต่างคนต่างอยู่อะค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปนะคะ แล้วก็ ในตอนนี้คือเขาตัวเขาเองก็อาจจะแบบ ทำแต่งานหาแต่เงินนะคะ คือแบบ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะคะ แต่ในทุกๆครั้งที่คิดถึงก็ไม่สบายใจนะคะ อึดอัดนะคะ เจ็บประมาณนี้นะคะ คุณสองคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันให้พลังงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ให้ความรู้สึกที่ว่า อยู่ด้วยแล้วมันอึดอัดนะคะ คือให้ความรู้สึกแบบบางอาจจะด้วยความที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง กดดันนะคะ หรือ เคมีมันไม่เข้ากัน คุณสำหรับคุณสองคน คือเคมีมัน มัน มันไปกันด้วยกัน มันไปด้วยกันได้ค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ เหมือน เหมือนพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันแล้ว แต่มันก็ไม่สามารถที่ ที่จะปรับตัวเข้าหากันได้ คือมันต้องใช้ความพยายามมากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คือมันให้ความรู้สึกเหนื่อย ท้อ อึดอัด แล้วก็ ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมักจะทอดทิ้งกันอยู่เสมอ มักจะเป็นฝ่ายหายไป มักจะเป็นฝ่ายทิ้งให้เรา อยู่แบบเหงาๆ อยู่แบบโดดเดี่ยว หรือคุณอาจจะทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ บ่อยๆ อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ คือมันเป็นในลักษณะที่ เหมือนต่างคนต่างอยู่อะ คบกันก็ ไม่รู้ว่าคบกันแบบไหน เหมือน เหมือน เหมือนไม่ได้เป็นคนคนเดียวกัน เหมือน ต่างคนต่างใช้ชีวิต แล้วก็ ไม่ได้แคร์อะไรกันมากมายสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่อยู่ด้วยกันก็อึดอัดมากๆนะคะ แล้วก็ทะเลาะกันก็บ่อย มีปัญหา มีปากเสียงกันบ่อยๆ บางคนก็อาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือตบตีกันอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะฟาดฟันกันด้วยคำพูดอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กอง กองที่สอง ถามว่าถ้าเกิด ตอนนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ห่างห่างๆเขาอยู่ ขอให้รู้ไว้ว่าตอนนี้เขาทำงานหนักมากนะคะ เขาเหนื่อยมาก งานเขาหนักมาก แล้วก็เงินก็น้อยด้วย ตอนนี้คือแบบเขาไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ งานหนัก งานเหนื่อย แล้วก็เงินก็น้อย แล้วก็ ไม่สบายด้วยนะคะ สำหรับ คนคนนั้นของคุณนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้คือเขาอาจจะไม่ ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองนะคะ ถ้าเกิดคุณ มีน้ำใจนะคะ นึกถึงเขา คิดถึงเขาอย่างเงี้ยค่ะ ลอง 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 ลองแบบ อ่า ส่งข้อความไปหาเขาถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างก็ได้ ต่อถึงแม้ว่ามันจะ คือแบบ ถึงแม้ว่าจะเลิกกันหรือจะห่างๆกันอยู่ก็ลองสอบถามเขาดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่สบายอยู่ในในช่วงเวลานี้นะคะส่วนคนที่กำลังคุยคุยกันอยู่คบๆกันอยู่ยังไม่ได้มีการเลิกลากันนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันค่อนข้างที่จะ ห่างเหินนะคะคือแบบ มัน มันให้ความรู้สึกแบบห่างเหินแล้วก็เหมือนตัวใครตัวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะพัฒนายากแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็ไม่ตอบโจทย์เขาก็ไม่ตอบโจทย์คุณคุณก็ไม่ได้ตอบโจทย์เขาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมก็คิดถึงนะคะแต่ว่าทุกๆครั้งที่คิดถึงเขาก็ มีแต่เรื่องไม่สบายใจ อะไรแบบนี้ค่ะมีแต่เรื่องไม่สบายใจอึดอัดใจก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะพูดคุยอะไรกันมากก็เลยแบบโฟกัสแต่เรื่องของการทำงานด้วยนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้เลิกกันนะคะถ้ายังคบกันอยู่นะคะ ใส่ใจเขานิดนึงนะคะเพราะว่างานเขาเยอะมากในตอนนี้แล้วก็ คือแบบ ไม่สบายด้วยนะคะก็ลองแบบใส่ใจเขาดู take care เขาหน่อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ ที่สองนะคะคิดถึงค่ะแต่ว่า อาจจะแบบ คิดถึงแล้วมันมันให้ความแบบไม่สบายใจอ่ะก็สู้ที่จะแบบ ห่างๆไปดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ที่สองนะถึงแม้คุณจะเป็นคนที่เลิกกันหรือคนคุณเป็นคนที่ยังคบกันอยู่คือ คุณสองคนเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันแล้วมัน มันไม่ค่อยสบายใจมันเป็น energy ของ ของ พลังงานที่มันไม่ดีอะค่ะมันเป็นพลังงานลบนะคะ ถึงแม้ว่าจะรักกันอะไรก็ตามเถอะแต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่เรื่องลบๆให้กันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะมีแต่เรื่องให้ให้ไม่สบายใจนะคะโอเคสำหรับไพ่กองที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่ ที่สาม เขาคิดถึงคุณไหมในตอนนี้นะคะคนที่คุณคิดถึง Eight of Cups นะคะคิดถึงนะคะคิดถึงคุณมากนะคะเขาคนนั้นของคุณรักคุณนะคะเป็น Eight of Cups หรือบางคนอาจจะเพิ่งรู้จักกันนะคะเพิ่งจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ Temperance นะคะเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นชาวธนูนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูก็เป็นไปได้ Six of Cups สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามบางคนถามถึงคนรักเก่านะคะ Six of Cups ขึ้นนะคะถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาก็คิดถึงคุณนะคะคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะเขายังคงไม่ลืมคุณยังคง ยังคงมีคุณอยู่ในหัวใจเขาเขายังคงเป็นคนที่รักและห่วงแล้วก็หวังดีกับคุณเสมอนะคะ The Sun นะคะ Ten of Wands Knight of Cups Nine of Wands The Fool นะคะ Six of Wands แล้วก็ Temperance สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ที่สามนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงค่ะ คิดถึงมากนะคะ อยากมาหานะคะ อันนี้สำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วอยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึง คุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาเป็นคนที่รักคุณ หวังดีกับคุณ ห่วงใยคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ใส่ใจคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ สามนะคะ ส่วนคนที่ถามถึงคนรักเก่า เขาคิดถึงคุณไหมในตอนนี้ เขาก็คิดถึงคุณ มากๆนะคะ แล้วก็แบบ อยากติดต่อ อยากพูดคุย อยากมาหา อยากจะ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขอยากกลับมา หาคุณนะคะ สำหรับคนที่ถามถึงคนรักเก่า คนที่เพิ่งเลิกลากันไป จบกันไปเนี่ย เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณแน่นอน แล้วก็อยาก อยากที่จะมาหาคุณนะคะ แล้วก็ อยากเป็นฝ่ายติดต่อ แล้วก็อยากเป็นฝ่ายง้อ อยากเป็นฝ่ายที่ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขตัวเองให้ ให้ดีกว่านี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เขาอยากเป็นคนที่แบบดูแลคุณได้ดีกว่านี้ อยากเป็นคนที่ ทำให้คุณมีความสุข อยากจะพัฒนาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้ ให้มันสามารถที่จะดำเนินไปต่อได้นะคะ ส่วน คนที่เลือกไพ่กองที่สามแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีความต่างในเรื่องของอายุ นะคะ มันเลยอาจจะทำให้คุณสองคนนะคะ มีปัญหาในเรื่องของความคิดทัศนคตินะคะ ซึ่งมันอาจจะ เขาเรียกว่า เข้ากันไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันอาจจะต้องแบบค่อยๆปรับตัวแล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์ คือเหมือนค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ที่สามนะคะ จะอาจจะต้องแบบค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็แก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้นะคะ นิสัยบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้ก็คือค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ส่วนคนที่ เลิกกันมาแล้ว แล้วคิดถึงคนรักเก่า คนรักเก่าเขาก็อยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ อยากจะ ติดต่อมานะคะ อยากพูดคุยนะคะ อยากเจอหน้านะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ อยากไปแก้ไขในสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำผิดพลาดนะคะ สิ่งที่เขาทำไม่ดีเอาไว้เนี่ย เขาอยากจะที่จะพัฒนานะคะ แล้วก็แก้ไขตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง แล้วก็กลับมาเป็นคนรักใหม่ของคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม แม่หมอมองว่าคุณสองคนเป็นคนที่รักกัน เขารักคุณ คุณรักเขา คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณนะคะ ต่อให้คุณเป็นคนที่ เอ่อ เลิกกันแล้ว แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ